มานั่งเบิ่งคนลักเก็บผักหนาม เจียวยอดละห้าร้อย
โอ้ย ขอคือเนาะจบ
<laughs> ดึกขึ้นมาสูงๆเนี่ยน่ะ อืม
มันคือจังนั้นแถวเตี้ย
อืม เอานี่ขึ้นมาอีกด้วย
เออ
โอ้
จะไปบุรีน่า ฟ้าแดงคืองามใช่ปะ
งามคือเจ้าของมันนั่นล่ะ
ค่ะ
<laughs> แล้วบางท่านั่งถ่ายรูปเนี่ย <laughs> หัวเสียบลงหวยนะแม่
โอ้ย ว่ายน้ำเป็นอยี่เด้อ
<laughs> โอ้ยน้ำตื้นๆนึง
เย่
มันบ่แม่นเพียงเขานึงบ่
พยาน นั่นวะ อันนี้กินได้ปะนี่
ในนั่นล่ะอันนั้นมันจ้อยมัน
นี่ มันเป็นตาแสบนุ่นหน่อยพอ
<laughs> นั่นแม่อยู่ใต้ข้างนั่นแม่
ใส่
นั่นแม่โอ้ยเนาะ
มันไก่น้อยเดี๋ยวเคินว่ามันใกล้ตามันมองไม่เห็นยาย
เหี่ยวเหี่ยวคักหลายมันกินบ่ได้พุ่นดอกมันแข็งมันหยาบ ตัดออกอีก
ทำไรสนะ
หักเอาซ้ำใดมันนั่นคือว่ามันอ่อนนั่นล่ะ นั่นล่ะพุ่นละพุ่นละบ่ได้เอาลงเลิกปานนั้น นั่น นั่น พุ่นละแม่น
โอ้
เสียรถยังไงเนี่ย
จะเบิ่งข่อยเก็บ
อืมนั่นล่ะตัดออกมีดแป๊ดออกจะไปมันย่างก้อนกัน ผักอันผักเฮาเก็บนั่นเงามันต้องมันทอกันเด้ มันยังสีนั่นไปสร้างหัวมัน
อิหยังไปซ้ำ
เออ นั่นล่ะ
ได้บ่
ได้ อย่ามันแก่หลาย
นี่
โอ้ยเนาะ
โอ้ยได้แล้วข้าวเดียว
นี่ล่ะคนบ่เคยมีหนาม
เออเฮ้ย ยายจะฆ่าข่อยว่าอีหยัง
<laughs> คนบ่เคยมีหนามเนาะ
ยายนี่กินได้บ่
ใส่บ่มันยาวโพดมันแก่แล้วตอนนั้น นั่นล่ะเก็บสูงๆนั่นล่ะอย่าไปเก็บยาวหลาย มันยาวว่าแม่นว่ายาวส่ำใดก็สิลงไปเอาจนสุดฮ้อนเงามัน
แต่เสียดายเนาะ
มันแข็ง ผู้แขวดีก็สิว่าอยู่ละ
โอ้ยมันคือเบิดแล้ว
โอ้ยนี่แม่ ต้องหลายนี่เก็บเอาก็บ่เบิด
ใส่ดูนี่ เดี๋ยวข้างนอก
หน่อยจะน้อยใหญ่ๆมันเนาะ
เออไอ้ก็แต่เพิ่นเก็บประจำแม่นบ่ยายอยู่หั่นเพิ่นเก็บไปขายประจำ
เพิ่นเก็บไปขายประจำ
มันยายขี่รถซาเล้งขายบ่
เออที่